บ่ตับไก่เขาบ่ให้
ลาบกินก้อยโอ้ฮะ
ตับไก่เขาบ่ให้คนเฒ่ากินให้แต่เด็กน้อยกิน
บ่
แม่นบ่
แม่น
ว้าวกระสันลูกเคยให้ลูกเคย
นั่น
โอ้
กิน
ผู้เฒ่ากับลูกเขยยังไงเป็นญาติกันวะนั่นแม่พวกใส่เลือด
แม่มันสองถุงบ่
เออนี่แหละสองถุง
จ้า โมเมนต์
เออ
โอ้
หม้ออบลม
เยอะแยะ
เป็นตาแสบแห้งเถอะวะ
เออ แล้วก็นั่งสี่คนเลย แล้วเดี๋ยวไก่อีกจานหนึ่ง
อ๋อแม่นสุกหรือบ่นี่
โอ้สุกแล้วครับพี่น้องนี่
แล้ว
เส้นจะได้
ก็สุกแล้วก็เอาออกดิ
ครับนี่คือสิได้ที่แล้วครับพี่น้องนี่ปิดสวิตช์ไฟก่อนครับนี่บ่แม่นของเล่นของหยอกเล่นครับนี่ของแนมบ่เห็นครับพี่น้องเราต้อง
เออ โอ้อันนี้ก็เป็ดตะกินแท้แซ่บ
เซฟไว้ก่อนครับพี่น้อง
ย่างทานตัวนี้
โอ้ยหอมแต่พญาบ้านโน่น
แม่นบ่
อันนี้คืออื่นอีหยังมัน
เออไตมันนั่น
ไตไก่บ่
เออไตไก่
บ่ให้คนใหญ่กินเด้อไตมันมึนให้เด็กน้อยกิน
เออไตกินเออ ตับอันนี้ก็ตับ
นี่ครับตับ
โอ้ยเป็ดตาแซ่บแท้เนาะ
โอ้ยนี่พี่น้องกระดูกกระดูกเปื่อยเปื่อยครับนี่
เปื่อยทั้งกระดูกเลยวะ
เปื่อยบ่กระดูกมันบวม
โอ้ ว่าแต่เปื่อยทั้งกระดูก
ครับกัน
เออ
กันไก่ซีพีแมนอยู่
เออ
เอา
นี่เขาเอิ้นไก่บ้านครับพี่น้อง
ไหนมีตอนน้อยๆว่าเอาให้ปาด
อบครับ
แปด
เออ
โอ
ไป้อยากซิมบ่
ย
ซิมแล้ว
เอาปีมันบ่ นี่เอาขา
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวมีอยู่มีอยู่ปลามีอยู่
ดีเอาน้อยๆเบิ่งน่ะมันสุกดีบ่ตัวใด
นี่นี่ เอา
คนเฒ่าก็ให้กินขาตัว
โอ้
โอ้
ไม่ได้น้อยก็กินเนื้อ
แต่ก่อนมันอยากกินขาเนี่ยแต่ก่อนนี่
เดี๋ยวผมจะจัดก่อนครับพี่น้อง
ขายัง
ขาอ่อน
ขาไก่
กินขาไก่วิ่งเร็ว
อ๋อ
โอ้สุก
ใครอยากเป็นนักกีฬานี่กินขาไก่
สุกงามพี่น้องนี่
โอ้
เออ
น้ำหอมตัวนี้ไหม
ฮ้อนมาก็เอาออกใหม่ๆเนาะ
ครับพุ่งจากหม้อมันจะเย็นได้ไวเถอะ
โอ้ แซ่บ แซ่บอีหลีวันนี้
อื้อพี่น้องสีสันไหมครับเนี่ย
โอ้ดู เมนูนี้
เมนู
จานเบลอเลย
อบไก่ครับนี่
เรนู เลเรนูผู้ใดหมักไก่แซ่บแฮง
แม่นลูกเขยพ่อใหญ่บ่
อืมจะเขย
แม่นบ่
พี่น้องนี่ครับนี่คำใหญ่ๆครับนี่ กันว่าไก่พันธุ์ผมกินได้อยู่ครับนี่แบบ
เนี่ยไก่เรียกว่าไก่พันธุ์กินได้กันนี่ก็กินได้คือกัน
โอ้มัน ไก่พันธุ์มันกระดูกมันบ่แข็งนะยำกวบ
อันนี้ไก่อ่อน
ว่าสิกินโอ้ย
ไก่วัยรุ่นตัวเนี่ย
เดี๋ยวครับผมกิน
เอ้อ่านั่นไอ้ยังนะทางใต้น้ำอู้น้
ไก่วัยรุ่นเนี่ย
ครับน้ำซุปเขาครับนี่
ำน้ำซุปนี่
โอ้ยน้ำตัวนั้นแล้วมาแจว
นี่ครับ
นี่แหละที่แซ่บนี่เนาะ
ครับ
ปรุงเครื่องน่ะฮัดถ้วยบ่
เอา
เอาถ้วย
บัดนี้เฮาก็ปรุงใส่พริกผงบัดนี้โอ้ย ไปไหนรอดหอมที่สุด
ผู้เฒ่าจะกินตับกินไตเด้อมันหยาบ
เออ
บ่แม่นแล้วมันก็จะหยุมตัวนั้นตัวบ่มีดูกเนาะ ก็จะเสียบครับพี่น้องนี่เดี๋ยวผมจะเอาไปปรุงเฮ็ดน้ำจิ้มครับบัดนี้
โอ้ยบ่ปรุงบ่ก็
อืม
ปรุงเครื่องแล้ว
เป็นชั้นเครื่องปรุงแล้วขนาดว่ากินแล้ว
เออ ยกเทเลย มันฮ้อนบ่
โอ้ ทำ จับเตาเหลียว
จับเตา
ครับ
อืม
ความร้อนครับนี่
เดี๋ยวให้ซิมกันเด้อว่าเขา
ร้อนบ่
วางยาบ่
อืม
เอ้ยก็ถือคนเฮ็ดแล้วก่อน
ไม่ใช่ว่างไว้ในนานแล้วในคุก
อืม แซ่บครับ
หาอยู่ไสมีเนาะ มีแต่
โอ้มันทำเนาะ
ครัวบ้านโนนนี่แหละกับอีหยังพ่อใหญ่อีสานบ้านโนนนี่ครับหน้าตาครับนี่น้ำซุปครับนี่
ไป มาพี่น้องกินน้ำกันครับปักทางนี้
โอ้ครับ
นั่งเฝ้าก็หิวเดี๋ยวเรากินก่อนได้อบัดนี้ซิมก่อนซิมก่อน
เอา เนี่ยเขา
อ่า เดี๋ยวค่อยมากันนะ
มามาลี่
แม่มารีขึ้นเข้าเขาด้วย
เออ เนี่ย มื้อนี้ก็โอ้ได้อาหารหลายอย่างหลายแนวอยู่นี่
มาครับพี่น้องนี่บัดนี้สิพาลุยครับบัดนี้
ลุยเลยลุยเลย
โอ้ผักหยอมนี่ก็เป็นตาเสียบครับพี่น้องครับบัดนี้
อันนี้ก็ คือก้อยงัวเด้อเนี่ย ก้อยงัว
ใส่ก่อย
นี่นี่นี่ก้อย
นี่ครับทั้งพี่ครับนี่
ตัวนี้ตัวพี่ไก่ปิ้ง
ก้อยเนี่ย ไก่ปิ้ง
ไก่อบ
ไก่อบ
ให้ไก่อบก็ได้
ไก่ย่าง
นี่ไก่อบตัวนี้
ครับผมจะกินเบิ่งผักก่อนเด้
เดี๋ยวพักไปกินบัตตปาเลย
ไก่ย่าง
พี่น้อง
ไก่อบไก่ปิ้งมันมันบ่คือกันบ่
อย่าว่าไก่ปิ้ง
บ่
อืม
โอ้นี่ไก่ปิ้งไก่ย่าง
ไก่ย่างในเครื่องในเตา
เขาอบแซ่บบ่เขาอบเป็นจังได
อันนี้อบเครื่อง
หืม
อบเครื่องไฟฟ้าน่ะ
เออ
ครับ
รู้มันแซ่บ
แล้วผมจะ
สิ้นแต่เนื้อ
อันนี้เขาเอื้อนอีหยัง พ่อใหญ่บ้านโนนเขาเอื้อน
เอ้ย
อันนี้
ลวกจิ้มต้มจิ้ม
โอ้ย
บ่อันงัวแหมเขาเอื้อนหยัง
เมนูเนี่ยนะ
เป็น
ม่ามม่าม
ม้ามงัวครับนี่ ผมว่าสิ
คน
ม่ามอะไร
เอาไป
ใต้
เฮ็ดเหยื่อหมักกับเพิ่นเฮ็ดสุกแล้วครับ
ม่ามให้อย่างม่ามแน่นอนนี่
ม่าม
มั่ง
อืม ม่ามงัว พ่อใหญ่เหี่ยว
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
คนเฒ่ากินกินไตไก่มันเหมือนมันก็เหนียว
โอ
อืมกินแต่
เนาะ
้
ไก่เหนียว
ยเหนียวแล้วมันหยาบเนาะ
เอาที่ให้
ฮะ
นี่ครับพี่น้องคำใหญ่ๆครับนี่อ้วก
อืม
ตัวใดอย่างตัวใดอบ
กิน อืม
คือยังหยาบเดี๋ยววะ
มีแต่แนวเสียบพี่น้องมื้อนี้
โอ้ มัน นั่งเจ็บหัวเข่าไหม
เป็นลูกเก่า
นั่งพับต้นอะไร
อันเด้อพี่น้องเด้อ
ตับไก่
เด็กเขาบ่เคยให้เด็กน้อยกินตับ
ครับอันนี้ก็ มากิน
บ่ตับไก่
มันดื้อ
ลาบกินก้อยโอ้
เขาบ่ให้
คน
ฮะ
ตับไก่เขาบ่ให้คนเฒ่ากินให้แต่เด็กน้อยกิน
เฒ่า
ว่า
แม่นบ่โอ้
แม่นบ่
แม่น
ว้าวกระสันลูกเคยให้ลูกเคย
นั่น
โอ้
กิน
พ่อเฒ่ากับลูกเขยยังไงเป็นญาติกันวะนี่แม่โอ้
อันนี้
โอ้ให้ลูกเคยกิน
ลูกเคยรอกินตับไก่พอทอนะวะ เออ
โอ้ตาย
แบรี่ที่พ่อเฒ่าได้กินแต่ป้ายอ้อยเงาอ้อยบ่ได้กินเนี่ย
ธรรมดาพ่อเฒ่ากับสู้ลูกเคยบ่ได้แล้วเนาะ
บ่
ลูกเคย
เพหมดทุกอย่าง
สิว่า
แพ้แล้ว
เลย
ลูกเคยเต็มแก่เด้
ฮะ แต่ว่าสิสดร้อนๆว่าติ
ประมาณสิบสิบพอเท่าก็บ่ต่อลูกเคยมันว่ะ
คือเย็นเร็วแท้ว่าติ เออ
โอ้
ยอด
โอ้ผักหลายแท้
ขนาด
นี่อ่ะซีโมนี่คือสิแซ่บ
คือวันนี้
แซ่บอยู่
กินลอยครับเลยครับ
อำลำ
มื้อนี้มากินนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
นี่ครับ อันนี้เขาเอิ้นผักหยังกับปะ
ฮะ
มื้อนี้ก็
นี่เยอะแยะที่บ้าน
บ่อันภาษาบ้านเฮามันก็เอิ้นผักหยัง
ผมน่ะ ตอนนั้นเนี่ย
อันเนี่ย
ใช้จีนกล้ามขแมร
ครับอ่าจะสั่งตุ้มหูก็เซ็งบ่
ครับมื้อนี้ก็ เอฟ ซีมาจากชลบุรีเพิ่นจัดหนักเลยนี่มื้อนี้
เออ
อันน่ะใบแหลมบ่
อือฮึ
ผักแพรว
เพิ่นซื้อ โอ้
ตั้งตุ้ม
เตี้ยใบแหลมไหม
เออนั่นแหละ
จัดหนักครับ
ครับอ่าก็ใส่ก้อยกุ้งไหม
มีทั้งไก่ทั้งลาบทั้งก้อยงัวก้อยหยังก็กิน
ครับ มาเด้อพี่น้องครับนี่โอ้แซ่บครับนี่
นี่ครับนี่นี่ครับ เพิ่นเลี้ยง
ผมจะกินแบบซ้อนก้างครับนี่
โอ้ย
โอ้แซ่บพี่น้อง
สอนแม่ยายแจกมากเหรอ
อืม
ให้กินดูก่อยเสียบปานใด
ใช้
ลองมันกันนะ
อืม
ใช้ผัก
นี่นี่อ่ะใบ ก็เอิ้นใบหยังนี่
สะระแหน่บ่
สารแหน่
ก็แน่
แน่สาระแน่
ให้เขาว่าใบมุนเนี่ย ตัวนี้บ่
ฮะ ตัวนี้แหละ
นี่นะก้อยงัวถือตัวนี้เลย
มันถือกัน
อืม
เอา
นี่ครับพี่น้องการกินผักนี่กันก้อใหญ่มันก็กินยากครับกันก้อน้อยๆซ้ำนี่มันก็เข้าได้หมดครับ
นี่กันไผ มาลูกโดดก็เอาเด้อนี่
นี่ว่างนี่นี่
อืม
อืม
นี่ เว้ยมัก
ปลาลำเมื่อวานนี่
นี่อ่อนๆดอก
อ่อนแต่เผ็ดบ่
อืมบ่บ่เผ็ด
เผ็ดอยู่
แม่นบ่
พริกเบาเสือดบ่
อืม
พริกยายลี่
โอ้
เอา
นี่เป็นแซ่บ
นี่ก้อย
โอ้ย ปลาน้ำจิ้มอยู่พี่เด้อจิ้มเจียว
ก้อยงัว อันนี้น้ำปิ้งเขาว่าน้ำจิ้มอีหยังนี่
ฮะไอ้น้ำจิ้มงัว
อืม
นี่เด้น้ำจิ้ม
งัวต้มเปื่อยน่ะ
นี่ต้มใช้ตัวนี้จิ้ม
ครับลวกนี่นี่นี่พัวอยู่พี่เอ้า จิ้มเจียว
อยากกินเบิ่งอ่ะผักอีหยังก่อนนี่
โอ้ย
สลัดคอส
สลัดคอส
มีมีแต่สวดงัวครับพี่น้องนะ
มาจากอังกฤษบ่
เจียวขมครับนี่
โอ้นี่ต้ม ต้มจิ้มบ่นี่
ครับ
เอาน้ำจิ้มบ่แม่นตัวพุ่นบ่
นี่ มีมีนี่ก็แม่น
เด้ใบตะเนิบ
นี่ตัวแม่นบ่
ครับ
นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ว่าเขาก็อยู่ไกลเลย
ไม่จะได้สิกินหอด
ซิมปิ้งไก่ก่อน
เดี๋ยวพ่อใหญ่จะกินบักพริกนี่ครับ
ไก่ปลาบ่นะ หึ
ครับ
ไก่ปลาเนี่ยไก่บ้านเนาะ
เจ้ ไก่ปลาข้าวโพด
บ่
ปลาข้าวโพด
มาเด้อครับพี่น้องโอ้พ่อใหญ่
ซิมเบิ่งก่อนนะ
พ่อใหญ่อีหยังครับตาครับนี่ครับโอ้เสียบเด้อครับนี่ แต่ผมมือบ่ถึงข้าวเหนียวครับถึงแต่ผักโลนี่ครับนี่
กันกินข้าวเดี๋ยวเดี๋ยว ก้อยที่บ่หมดเลยก้อยหลาย
ซิมเบิ่ง
อืม
เอามือบ่ถึงเหรอเนี่ยเอา
ครับเดี๋ยวผมหยุมก่อนครับจักหน่อยนี่
โอ้ผักมันหลายโพดจักสิจับเอาตัวใดนี่
น่ะ แล้วเอาตัวไหนมัน ถึงใจเอาตัวนั้นแหละ
เอาทุกอย่างเลยเนาะ
เออ
นี่ครับพี่น้องทางลาวเพิ่นจะปั้นแบบนี้แหละครับแต่พวกเขมรไปกินน้ำบ่ได้ดอกครับนี่ เพิ่นจะว่าลาวสิตีเพิ่นครับ
กำกระปั่นบ่
ครับกำบ่เศร้าเนาะ
ก็สกำสองมือตัว
ครับ
อืม คอมเมนต์ว่าหมอนี่ที่เอากูดีเลียตัวก่อนนี่
เอาว่าแล้วนี่ ฮะ
ฮะ
ครับ
เอาใต้มันบ่นี่
เอากุยเลี้ยวนะ
ตายมัน
เออ ใต้ไก่ไหม
ลำก่อนเลยเนาะ
ตายไกลเออ
โอ้ยผู้เฒ่าจะได้กิน
เดี๋ยวสิ
ตาคอมเมนต์ก็ว่าปูนล่ะ
แต่แนวเสียบ
โอ้ลูกโดด
ฮะ
เฮ้ นี่
ยังถือของเขาบ่
ฮึ
โอ้ย
ของเขาแล้วเนี่ย
โอ้ยจะได้ยังตัวบักพริก ไอ้ผู้เฒ่ากินกากว่าบักพริกหวานมัน
ก็ว่า
เอ้ยนี่พี่น้อง
โอ้น้ำตาไหลแล้วบัดนี้
สุกอยู่ครับแต่มันอาจจะหยาบแน่นิดนึงครับพี่น้อง
นี่คันคันเด็กน้อยกินเผ็ดก็ว่า
เอ้ยด่าได้หน่อยนะ
มึงฮู้ว่ามันเผ็ดคือจะมันกินก็ว่าสิว่าสิว่า คันคนใหญ่ก็ว่าจังได
โอ้ยก็กินลาบกินก้อยเพราะว่าให้มันรสให้มันเผ็ดเผ็ดจังหน่อย ว่า อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งครับนี่
เอาอีกก่อนนะ
มีแต่เนื้อครับนี่
เออ
อืม
ห่วยแบบใดครับพี่น้องกินยากแน่จังน้อยครับนี่ ผมก็บ่ค่อยมีทักษะในการกินแบบนี้ครับนี่
กิน
โอ้
โอ้เผ็ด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 
มันต้อง นี่ครับการกินไก่แบบนี้มันต้องลุยแบบมวยไทยไฟครับพี่น้องอืม
อืม
ปาก โอ้เสียบอยู่ครับแต่บีบ่ออกครับ
อื ม สุดยอดเลย
หูแดงจังคืนหรือเปล่า
เฮ้ย
เออเอาน้ำมากินก่อน
ถือของเก่าแล้วโอ้กำลังมีมื้อนี้แหละ
<laughs>
อู้
ตัวคนเฒ่ากินบักพริกหวานได้เนาะ
เว้ย อันนั้นก็ว่าพริกอ่อนพริกอ่อน โอ้ย กินน้ำก่อน
โอ้ ไก่บ่าวเสือดนี่ยังหลายครับนี่
อืมเพราะว่า
ยังหลาย เป็นฟาร์มเนาะ
ข้ามไก่
โอ้ แต่บ่มีไก่ใหญ่ครับมีแต่ไก่เหยาะน้อยๆครับพี่น้องผักนี่ครับตำใบกุ้งครับพี่น้องตะกวบเสียบของเพิ่นอยู่ครับนี่
เจ็บหัวเข่าเว้ยละ เจ็บหัวเข่ากูนั่งพับเพียบก่อนให้มันสุภาพบุรีโอ้ยสุภาพบุรุษให้มันสวยงามก่อนจักครู่
โอ้ ยเหยียดกินก็ได้ตัวเนาะ แบบคน เฒ่าแล้วก็เริ่มมานี่ครับพี่น้อง
เออผู้ใดว่าอวดเก่งก็ให้ลองลงแต่ว่าตาเหย้านั่นแหละอวดเก่งแต่ก่อนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนี้เริ่ม เจ็บหันเจ็บนี่แล้ว
ไปตามอายุไขครับพี่น้อง
คอไก่
อืม
แต่ผมกินเบิ
กิน
มื้อนี้เพิ่นเพิ่นจัดหนักเลยว่ากินหอดท้องมือว่านี่
ดก่อนเด้
อืม
หอมพริกไทยอ่ะแซ่บเนาะ
กำลังลงมือหนึ่งเนาะ
อิ่ม เดี๋ยวอิ่มอ่ะ
กินลาบอีก โอ้
นะ
ก้อยแล้วสิหมดก่อน
โอ้เกี่ยว
ว่าลาบเลือดเขา
ข้างหนึ่งผมก็บ่บ่ค่อยสมบูรณ์ครับเนี่ย
ใช้ได้
แซ่บดีเนาะ
ยำยากครับแขวข้างหนึ่งต้องเปลี่ยนเลี่ยนใหม่ครับพี่น้อง
เฮ้ยอ่ะตัวอบโอ้ตัวย่างนี่ดิบ่น
ครับ
นะตัวอย่างนี่
โอ้กินแต่ตัวอบโอ้ตัวเอ้ยย่างอะไรก็อบเลยเนาะ
ย่างทานเนี่ยตัวนี้เนี่ยย่างทานน่ะ
นี่มัน
อย่างทานมันจะหอมกว่าเลย
มันจะแซ่บบางนี่นี่เนี่ยตูดไก่แซ่บมัน
แต่กินไปเออน่ะ
คือเอื้อนก้นไก่อยู่
ก้นไก่
ไรมันแสบมันแต่ข้าแสบแสบแล้วกูก็หยาดมากินเลย
การละโจ้
เออว่าแต่พริกอ่อนๆพ่อเหมาะ
อืม
แซ่บ
บักพริกมันเคยหวานบ่
เออก็ว่ามัน
ฮู้ตัว ก็ฮู้ตัวว่าของมันเผ็ด
เฮ้ยหนูว่าแต่มันอ่อนเนาะ
หวานอยู่ไหน ผู้เฒ่า
ฮะ
อันว่าใหญ่อยู่สวนหวานไหนซ้ำผู้มือผู้ตีน
หัวแม่น่ะหวานน่ะ
แม่นอยู่ว่า
อันนี้พริกขี้หนูเลย
อืม
ไก่คือมันมันแซ่บเนื้อหนังมันน่ะ
นะ
แม่น
ครับไก่ก็เสียบน้ำหนังนะครับไก่พันธุ์คือกันครับ
อืม มันหนังมันแซ่บอยู่เลย มัก
ไก่พันธุ์นี่
ว่าจะต้มมาจะย่างเอา
ไก่พันธุ์นี่สิเสียบอยู่หนังครับ แต่ไก่บ้านนี่เสียบหมดโตครับ
แต่ สังเกตมือหาย่างมาแล้วเนี่ยเอามาวางไว้นี่หนังสิหายก่อนหมู่น่ะ
ครับ
อ่า ไก่ลุงเนี่ย
ไก่หลง
เออ
ว่าไก่หลงกับมันก็แซ่บอยู่
ว่าจันอีก
<laughs>
เออ ยังมีไก่ลงอีกอยู่ สั่นหรอกวะ
กูก็ว่า ว่าหาไปกันแหละกูบ่เคยหูแหละในนี้
เอ อ
เขาว่าไก่หลง
ได้ยินแต่เขาว่าน่ะ
ไก่ว่า
อืม
ไก่หลงแสบบางใดมึงว่าเอา
โอ
แซ่บมองนั่นนะ
้
ฮะ
แซ่บทุกอย่างแหละ
ป๋าได้บ่ค่อยกินผักนำเขาว่ะ
ฮะ
หน้าผมจะแป้นเหมือนบ่เว้ย
เอากินเลย
โอ้ ภาพมองนั่นแม่ คือต้อง หมดเลยว่ะ
โอ้มัน มันก็ ครับการกินนั่นต้องกินผักหลายๆครับพี่น้องมันจะแซ่บครับ
คุณ
อันอันอันว่าวแต่กูอันก้อยน้ำมึงน่ะคืออย่างมันบด บ่เหมือนมันเหมือน
อ๋อ
เออไม่ได้ข้างพี่
แต่ตั้ง ทั้งพี่
ครับ ผมบ่ทันปานใดดอกครับกล้วยนี่
มึง แสดงว่ามึงบ่ค่อยกินก้อย
แม่นครับ
คือกู
เนี่ย กินผักละลายเลยดิไปหาหมอเพิ่นว่า
ครับ
ให้ต้องกินผักเยอะๆเลยนะ
ครับ
เออ มันเป็นอย่างที่ให้กินผักเยอะ
ย่อยง่าย
ๆฮะ
มันย่อยง่าย
เป็นการขับถ่ายง่าย
ยกลอยย่อยง่าย
ไอ้
เออย่อยง่ายเออ
ครับเจ้าลองกินฟักทองต้มเด้อ
แต่คนเป็นโรคกระเพาะเพิ่นว่าไปหาหมอเพิ่นว่า ห้ามกินของดองนะเพิ่นว่า
อ
เออื
มเลยบ่ได้กินของดองซื้อขาหมูมาก็บ่ได้ต้มครับ
เออ เฮาบ่กินแล้วเขาว่าหมอเพิ่นว่าห้ามกินของดองก็เป็นโรคกระเพาะ
โอ้ไป
เออไปหาหมอนะห้ามกินของดองปานนี้ดองก็เอาแต่ของมาให้บัดนี้
มีแต่ของแซ่บแม่ป๋า
มันก็อึดตัว เออบ่กล้ากินของดองเนาะ
แม่น
โอ้
นั่นอันนั้นก็
ฮะ
ดองคนนั้นก็ซื้อจนโง่คือกันเนาะ
เออ ก็ว่าให้กินอย่าห้ามกินของดองนะ
เสื้อตัวหมอ
ซื้อจนโง่
เป็นยังไงบ่ป้าบ่ว่าไทย
โอ้ยแซ่บบ่ว่าเหรอแซ่บพ่อใหญ่เว้าเนาะ
เบิ่งว่าตีนหน้าเขาบุกยาวๆอยู่
พ่อใหญ่เว้าผมก็กินอย่างเดียว
สงสัยอ้ายลูกพ่อเฒ่าอ่ะ
นี่ก็มีแต่พ่อเฒ่าเนาะทั้งสามคนเนาะอยู่นี่
ไอ้หยัง
ห่วยป๋าก็บ่เห็นกินขาไก่จักเทื่อ
เอาแขวมึงดีกลัวแขวกูมึงเอาอ่ะ
ไอ้นั่นก่อนป๋าปวดขาก็ต้องเก็บตกตัวป๋า
นาน มันก็ว่าสั่นนะ
คนเฒ่าบางคนเนี่ยอยากกินแต่ขาไก่กับหัวไก่ป่ะ
ครับ
อืม
มันหอมนะอย่างหัวไก่ขาไก่ครับพี่น้องนี่เป็น
อีพ่อยไหม
หอม หอมแม่บ้าน
อ่าหัวใหญ่ใหญ่
พ่อใหญ่บ้านโน้นครับนี่
มีหัวใหญ่บ่ล่ะ ฮะ
นี่นี่เป็นเป็นหอมธรรมดาครับนี่แต่ว่าหัวงามครับพี่น้อง
บ่มีหัวใหญ่บ่หัวใหญ่กว่านี้นี่อยากเห็นหัวใหญ่อ่ะ
เปิดเดี๋ยวไป
อันนี้หอมหอมแดงธรรมดาครับมัน
ครับหอมธรรมดาครับพี่น้องแต่ว่าหัวงามครับพี่น้อง
เออ โอ้
เอามาจากไสนี่
นี่ มาแต่สวนครับ
ทั่วบ้านโน่น
นี่หอมหอมแดงบ่
ทั่วบ้านโน้นครับนี่
หอมแดง
เพิ่นให้เอามาโปรโมทให้เพิ่นครับแต่ว่าเพิ่นบ่ขายครับเพิ่นสิโชว์ไว้นำไม้สาวครับ
เออ
ครับ
กินไหนบ่นี่
ครับได้ครับ
โอ้เนี่ยเอาแจวนี่ไหม
แจวครับกับกล้วยนะครับถือกัน
เออเจ้าเจ้าลาบเจ้าก้อย
โอ้ย
ครับนี่
แซ่บเลยเนี่ย
นี่มันแซ่บนี่
ครับ นั่นเห็นบ่ครับนี่
เป็นยังยังจางอยู่เด้
มันถึงหัวหอม
ว้า หัวหอม
แม่เมียว่าพื้นบ่
นี่ครับตัวนี้ที่เป็นหอมแขกครับพี่น้องนี่ของปลีแหละครับนี่
นี่อันนี้
อ่ะหัวใหญ่
ครับหัวใหญ่ครับพี่น้องนี่จะว่านี่ก็ใหญ่อีหลีครับพี่น้องนี่
แขกมาขายมุ้งแล้วปลูกไว้บ่
เนียน
หอมแขก
ครับ
โอ้ยดูดู
เนี่ย
โอ้ย
โอ
แขกรู้
โอ้ย้แขกรุด
ยหลุดแล้วครับ
แขกรู้
โอ้
พี่น้อง
แล้ว
ยแขกตก
เพราะว่ามันแห้งครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมัดไว้ให้เพิ่นก่อนครับ
ไอ คือ
เป็นน้ำดิ้นวะ
แขกขายมุ้ง
ครับ
มุ้ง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 ใหญ่ๆอ่ะ มุ้งใหญ่ๆมันมา นอนสี่คนได้มันว่า
นอนสี่คนได้
ว่ามันว่านอนนอนสี่
เออ เออสี่คนน่ะได้
สี่คน อืมมันไม่ว่าอย่างนั้นเดี๋ยวมันว่านอนสี่คนได้
มันก็เว้าไทยบ่บ่ชัดเนาะ
ว้าวบ่ชัด
เพิ่นก็จะขายแน่มั้งครับนี่แล้วแต่
ขายคันมีคนซื้อ
ผู้ต้องการครับนี่ติดต่อได้ครับนี่ทางเพจ
โอ้ กินกินซ้อนบ่ทันใจว่ะ
อัน ขั้วปลีหรือขั้วหยังนะครับนี่ขั้วบัน
พวกบ้านโน้น
ขั้วบันโน้นครับพี่น้องครับนี่กันผู้ใดชื่นชอบในทางการเฮ็ดกับข้าวครับนี่ ไว้ปรุงแต่งอาหารครับสั่งซื้อได้ครับทางเพจทาง YouTube ก็ได้ครับพี่น้อง
มันกูตาลายอยู่สุดนะว่าแต่เนื้อมันแหมแหม
สวยนะพี่หมอ
เออ
ไปคิดเอา
ครับพี่น้องนี่ก็คือที่อิ่มแล้วครับพี่น้องนี่
เอออิ่มแล้วอยู่แล้วนี่
โอ้ไก่อยู่คือเก่าครับพี่น้องคนเฒ่านี่เราบ่มีแขวครับทั้ง
เป็นคนคอยบ่
คนถ่ายเขาก็ถ่ายอยู่
คุณ
อืม
โอ้บ่มีผู้ใดเตะตองไก่ครับเนี่ย
พอกิน
อ่ะ
โอ้เพิ่นจะมาโอ้เพิ่นเก็บตกครับพี่น้อง
แตะต้องเอง
เก็บตก
แต่ผมนี่เสียบแต่น้ำผักครับพี่น้องโอ้แต่ว่า
มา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 
โอ้
ผักเพิ่นก็งามงาม
ก้อยงวก แป้นเลยตัวนี้
ครับแป้นครับนี่หน้าผมยัง
ขายดีแล้วก่อยงัวนะ
ยังยังคำหนึ่งอยู่นะน่ะให้เวลาไปนั่น
คือเก่าครับ ครับ
อืมเอา
โอ้จงไว้ครับ
เอากิน คำสุดท้ายไป
ครับ
เอาห่อ
มันมืด
ผม
ห่อห่อ
ครับข้าแต่
ห่อ
ห่อเมียงเอา
โอ
เออเดี๋ยวกินห่อนี่
ใส่นี่ใส่เบิด้หย่ำ
ย โอ้ยผมกล้าแต่คุยครับพี่น้องวันนึงหันเลยแนมมากเกือบหมดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะกินเมียงก้อยครับบัดนี้
กินมันก้อยโอ้ย
เมียงงัวครับบัดนี้
โอ้ยเอิ้นยังก่อน
เอาตีนไก่จะอันนั้น
เมียง
เอาตีนไก่
ก้อยงัวเพิ่นว่า
ปล่อยงัว
เอา
เฮ็ดคือเมียง
อันเดียวอันเดียว
แต่ผมสิเฮ็ดคือเมียงครับพี่น้องแต่ว่า
เอาให้ลูกน้องจักอันเนี่ย
อันเมียงงัวผมก็บ่เคยกินหรอกครับ กินแต่เมียงปลาครับนี่นี่คำใหญ่ๆครับพี่น้องครับสุดท้ายครับพี่น้อง
เมียงงัว
เออ เออเข้าดีแต่ปะ ฮะ
อืม
เข้าปากดีแต่ปะ
ได้กินเมียงงัวกินเมียงไก่แล้วครับ
เอาลองมึงมึง
อืม โอ้ยผักยังสิน้อยเลย เออนั่นก็
โอ้แซ่บครับ
เฮ้ย
บ่บ่ยอมแพ้คือกันตัวนี้
พี่น้อง
บ่ยอมแพ้
อืม
มา
ครับนี่
เออ
พี่น้อง
เพิ่นเคยกินเมียงตลอดครับนี่
มาดิ กินเมียง
โอ
เมียงหยังเนี่ยเมียงไอ้
้ เมียงงัว
ต้มต้มงัว
ต้มงัวครับพี่น้อง
ต้มงัว
เออ เนี่ย กินเมียงต้มงัว
โอ้
ไอ้น้ำจิ้มเขาตัวนี้วันเนาะเอ
นี่ครับ
เออน่ะ
อ อ่า
ครับผมกำลังเคยเห็นนี่แหละครับ พ่อใหญ่เงี้ยวกิน
เอา
เมียงงัวกับน้ำจิ้มไก่ครับ
ครับ
เอาอีก
เฮ้ยน้ำจิ้มไก่เป็นบ้าอันนี้มันบ่แม่
พูนอยู่พูน
กินตัวนี้ก็น้ำจิ้ม งัวหรอวะเนาะ
<laughs>
โอ้กูจะไป
โอ้ยก็ก็กันแนมกวมไปเห็นพูนเนาะว่าแต่ตากพูนวันนึง
โต้ก็ สื่อมันให้กันเสียสมองเลย
โอ้ ย
เออ
เออ
โอ้เอาลองเบิ่งเบิ่งเสียบ
อะ
เนี่ย
บ่
ฮะ
โอ้ยผม
โอ้
สงสารแต่คนเฒ่าบ่มีเขียวนี่แหละครับกินผักครับเนี่ยเป็นจะได้เสียบบ่
แคน แคนเด้อนี่ ใหญ่โพ ดมึงยำที่บ่ได้นั่น
นั่นเหรอมัน
เออ
นะ
แปลกเนาะ
เออ
โอ้ยนี่ย่างสู่บืนเด้อครับพี่น้อง
โอ้ย ว่าเขากินเมียงมือนี่ยังคอยคนเดี้ยวน่ะ
โอ ยว่าก็ลองเบิ่งติเคยกิน
กินไหมพ่อใหญ่
กินตัวใดตัวใดมัน
บ่ล่ะ
เฮ้ยนี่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 เสื้อกูน่ะเอ้า
แซ่บ
เมียงเมียง
เอ้ย
นี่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 น้ำจิ้มตัวนี้ว่าอำลำ
เออน้ำจิ้มเนาะอ่าต้มก่อนเนี่ยนะ
เออ ถ้ามึงบ่บ่
แซ่บได้
บ่เคยนี่ เอาลองมาทุกคนถูกต้องเลย
เออ
ครับ
ผมบ่เชื่อคนเฒ่าดอก
โอ้น้ำพริกตัวนี้
อืมยาสุก้าน้ำพริกไก่อ่ะลาวะเหรอ
คนเฒ่า ตัวกินแต่อันใต้ตับหมดเว้ย
เออ
เอ๊ะ
ลูกเคยรอกินบ่
ไอ้ลูกเขยรอกินไตกินตับหมด
เรากินมัด
ตาพ่อตา
เอา โอ้ยให้มันเฮียไหม
โอ้
โอ้ยคนบ่เคยกินเมียงนะเขาเหียตะใต้เลยครับพี่น้อง
โอ้ บ่ทันได้กินน้ำลายไหลล่ะ
อืมน้ำลายไหล
อู้ มึงก็ข้ามหน่อยเสมอมึงก็ข้ามหลักไงคือกันเลยมา
นี่ นี่ครับพี่น้องก็เอิ้นกินแบบคำตาเหลือกครับนี่
เออ
อืม
เออ
แต่จะถึงยำครับ
ล่อคอย
ฮะ
ล่อคอยไป
รออย่าง
มันบ่ถือกัน <laughs> เออ
ยัง
ครับพี่น้อง
รอจะไหน
คือสิอิ่มแล้วครับพี่น้องนี่กินมาโดนเติบแล้วครับพี่น้องครับแต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับให้พ่อใหญ่บ้านโนนครับครัวบ้านโนนครับเนี่ย
เออมื้อนี้ก็ มื้อนี้จัดหนักครับ
อีสานบ้านโน้น
ครับอีสานบ้านโนนครับ
มากินมื้อนี้กัน
ครับก็ต้องขอขอบคุณทุก
ก็ อาจจะเห็นคุณคุณน้ำเมื่อไรนี่ครับ
ครับมิตร
บ่บอกกันทั้งสี่หู้อยู่หรอก
ครับพวกหมู่นี้มักม่วนครับพี่น้อง
ไปใส่เออ
นี่ครับพ่อลาขั้วกันผม
ครั
อืม
บผม
อันนี้ครับบ่าวเชิดกล้วยสารบันทุ่งครับผมอันนี้ก็
ครับ นี่ก็พ่อใหญ่เหี่ยวชาแนลครับกำลังเปิดตัวใหม่ครับพี่น้อง
พ่อใหญ่แกะอีสานบ้านโน้นครับ
อันนี้ก็เป็น อีสานอึดอยาก <laughs> สิเปิดช่องไม้ก็คอยติดตามให้เด้อเนี่ยั
คร บครับ
อีสานอึดอยากเลยเพิ่นกินไปบางไหนกินบางนั้นแหละ
เชิดบอกให้บอกช่อง
ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง
บอกให้บอกช่องเขาหน่อย
เออ
รับตะไคร้อย่าลืมกดกระดิ่งครับพี่น้อง
รับมื้อนี้ก็ให้พี่น้องติดตามในเด้อครับกดไลค์กดแชร์กด
ไอ้ครับ พ่อใหญ่บ้านโนนครับเนี่ย
Subscribe มื้อนี้ก็มี เอฟ ซี ใจบุญใจดีครับขึ้นมา
ครับ
จัดหนักมันจัดเลี้ยงนักเนี่ยซื้อทั้งงัวทั้งไก่ทั้งอันนี้
ครับ
ให้กินนำกันมื้อนี้มวนแซ่วโฮแซ่วอีกเออหยังก็
มือแรงมัน ครับมันเหลืออยู่เปียงหนึ่งครับงัวมันแรงบุญละครับ
เออ มื้อแรกก็สิเอาอีก
ตอนเช้ากับเปียงหนึ่งครับ
รับมื้อนี้ก็ ขอลาก่อนเท่านี้ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
อันนี้
เออ
คนถ่ายเขาก็ถ่ายอยู่
คุณทาครับทา
แม่